ครับผมสวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆบ่องทุกๆบอลครับตลอดจนพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
สวัสดีครับบ้าบอยไดดินที่อีสานครับ
ครับสวัสดีครับบาวตัวอีสานบ้านเฮาครับ
มื้อนี้บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโตมาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าครับเมื่อวานนี้ก็มาเลาะเบิ่งนะครับชาวบ้านกันมากันหลายครับเห็ดออกมา สองสาม มื้อแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่ฮู้มื้อนี้ว่าสิได้บ่ครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันเบิ่งครับว่าบ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโตสิได้เห็ดบ่ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
เข้าป่า หาเลาะเบิ่งเห็ดครับแม่ๆครับ จังใดจังใดกะ เข้ามาเยี่ยมมาชมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวดินคือเก่าในเด้อครับ พอลูกหลานมีกำลังจิตกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆให้แม่ๆ เอฟ ซี เบิ่งครับ ให้ถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องปองปาย ฤดูนี่ก็เป็นฤดูฝนครับ บ่าวดินก็มาเลาะเบิ่งเห็ด หน่อไม้ก็ไปคือกันอยู่ครับแต่ว่าก็สลับมือปนไป หาแต่หน่อไม้ซุมื้อบ่าวดินก็ยิงหน่อไม้ล่ะครับ <laughs> บ่แม่นดอกครับพี่น้อง <laughs> เอาเล่นซื่อๆอยากกินแกงเห็ดซั่นดอกครับเลยก็พากันมาเลาะเบิ่งครับ ว่าสิมีบ่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ อ้าว นี่ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ นั่น สวยงามตามท้องเรื่องครับ พี่น้อง ครับ โอ้ยดอกอ้วนๆเลยครับ
แถวนี้ละแถวหานั่น
นี่ นี่ พี่น้องเห็ดเผิงเขากำครับโอ้ยพี่น้องเห็ดเผิงเขากำครับ
คุณนะพี่
พูดน่ะ สุดยอดเลยครับ นี่ ครับ
คิดว่าได้บ่ เขาคิดว่าได้คลิปบ่
โอ้ดอกสวยๆเลยครับแม่ๆครับ บอยพ่อเฮ็ดหยังเนาะ
มามาพี่น้องครับ มาบ่อยพ่อเห็ดครับมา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  พี่ไอ้
เห็ดเผิงเขากำพี่น้อง
นั่นนั่นนั่นสิเหยียบดอกนู่น
อุ้ยพูดน่ะ พูดน่ะ
นั่นน้ำเบาโตเฮงหมูไง
พูดน่ะครับ พูดน่ะ
บ่บอยไปเห็นไว้เพื่อนอ้ายกับเบาโตมาครับ
อ่าครับ เอ้ยมึงนี่แม่ๆครับพูดน่ะโอ้ยพี่น้องมาเอาโตก็อยู่ฟังพุ่นครับพูดน่ะ พูดน่ะ โอ้ย ดอกงามๆตันๆครับ มึงนี่ แม่ๆครับ โอ้ยพี่อุ้ยพี่ป้อมไปเก็บเห็ดอยู่ไสน้อครับ มาเก็บเห็ดน้ำบาวดินเด้อครับเด้อนี่ นี่พี่น้อง โอ้ยสวยๆเลยครับ เห็ดเผิ่งเขากำของแท้เด้อพี่น้องครับ ต้มสุกๆแกงแซ่บๆครับพี่น้องผม ขางามคัก นี่ครับ คุณน่ะดอกนี่แห้งงามครับพี่น้องผม สุดน่ะ โอ้ยงามๆเลยครับพี่น้องครับ
มาเด้อแม่มาเด้อมาเก็บซอยเนี่ย
เบิ่งสองบ่าวมาคือบุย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 เลย
บุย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 
โอ้เฮ็ดเผิงเขากำ เห็ดเผิงเขากำครับโอ้ย
อันเนี้ยเลยล่ะ เฮ้ยตัว
มันคือบาดเพอเว้ยอยู่แถวบัดที่นี่
ยังครับบานเพอเบอร์
เห็ด ปูดพี่น้องเห็ดครับ โอ้
ใส่ละใส่ละ
ยพี่พี่บ้าบอยบ้าโต
ใส่ละ ปื
พี่พี่ พี่
ด
พี่
ครับล่ะ
เห็ดเผิงเขากำครับพุ่นน่ะ
บู
ปาด
โอ้ย
พุ่นไอ้พุ่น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 
ใช่
บูยหุ่น
พุ่น
โอ้ยเบิร์ดฟังพุ่น
ว้าย
ปา
อุ้ย
ดบ้าโตยางมากบ่มึงนี่
อู้ มันเหยียบหรือบ่
เบิ่งพี่น้อง
ขี่แตกแปะบ่จัก
เฮ้ย ขี้แตกแปะ
อุ้ย
เห็นบ่เบาโตเห็นบ่
ฟันใส่อันขี้โพหัวพอ
ครับบุ้ย
พุ่นน่ะ
ปาด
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 พุ่นพุ่นพุ่นฟังนึงมามามาตามเบาดินมาครับ
พี่ เก็บก่อนเก็บก่อนพี่น้องสิว่า
นี่
อุ้ยครับพี่น้องอุ้ย
ส่งไปเนี่ย
นี่ครับ โอ้
ดูเลย
ยเบิ่งนี่ นี่นี่
อุ้ยถือว่าหมันครับ
พี่พี่พี่
ไปมันพอแต่คนบ่พอเห็นได้บาโตกัน
พี่พี่ พี่น้อง
เอาคนหลายอีดีมือนี่
หลายครับ
คนหลายเลย
พุ่นน่ะ สุดยอดเลยครับ
อุ้ยงามข้างนอกไอ้ดิน
เอองามครับ โอ้ยเห็ดพี่น้องเห็ดเห็ดโอ้ย
โอ้ยโอ้ยอีหยังเนาะวันนี้ไอ้ดินเป็นยังแตนบ่ตอด
นั่งถือต่อ
ว้าย
ไม่ทางดาคอย
เลยนั่งน้ำแหน่
หางเลยลืมเห็น
มุ้ยใครบ่ใครบ่ถึงมองแหลม อันที่ว่าจำคมมับอันที่ว่า
ความทรงจำกลับขึ้นมาแล้วพี่น้อง
ครับพี่น้อง อุ้ยครับล่ะไอ้ดินได้ละ
โอ้ย
มีแต่ดอกใหญ่แล้วครับเนาะ
เอ้ย
มื้อนี้อู
มันบานแข็งๆเลยครับ
้
ยิ่งบานยิ่งแข็งครับ
อะไรบุ
เห็ดครับเห็ด
ปาดครับดอกใหญ่แห้งครับพี่น้อง
หน่อย
อุ้ยค่าขนาดครับพี่น้องพูนอุ้ยบาบอยดีจุ่มมุมเลย
อุ้ยจุ่ม
พูนบ้าบอนี่พูน
ใช่
ใช่ล่ะ
พูน
ใช่ล่ะ
โอ
พี่ อุ
โอ้ยบ่เห็นบ่เห็นบ่
้
้ยครับล่ะ
หาก็เห็นหาก็เห็นจุ่มนี่
เอาโมเมนต์ผ้ามาผ่านมามันสิเกิดอยู่ว่าจักเข้าตา
หาก็เห็นจุ่ม
จ้าครับจังไปเบิ่ง
บ่ได้เนาะ
นี่พี่น้อง
จังไปเบิ่งอีกอุ้ยล่ะ
จังไปรอเบิ่งอีก
จะไปรอเบิ่ง
มีแต่ดอกงามครับพี่น้อง
พูดอ่ะ
โอ้
ปาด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 ปูดปูด
ยงามงาม
ปูดแปดปาด
ครับล่ะ
กิน
บ่าวบอยกำลัง
โอ้
สมลายบ่
เอาครับพี่น้อง
ย
กินสมลายบ่
สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ
โอ้ย
อันนี้ดอกนึง
นะครับ
นี่
โอ้ยจุ่มคุมเมือง้เทิงซีนครับพี่น้อง
โอ ย
ที่ว่ามันที่ว่ามันมันนี่โอ้ยครับคุณ
อา
ครับ บ่าวดินกับบ่าวบอยครับพี่น้องโอ้ยครับ
พูดน่ะ
เอ้า
โอ้ยมายุ่มมายิ้มพุ่น
โอ้
อันนี้มันเห็นเห็นอันนั้นตัวนี้
ฮะ
เห็ดเผิ่งขมดง
อันนี้บ่แม่นอันนี้เฮ็ดเพิ่งดอกอ้อย
แม่น บ่ตัวนี้แม่ตัวน้ำข่อยแม่นบ่
แม่น
คุณครับล่ะเอ็ดินกำลังงุ้มงัวครับพี่น้อง
แต่ว่าแสบเลย แสบ
นี่พี่น้อง โอ้ย
เอาคือเก่าพี่น้องมันแสบ
ดอกงามคักโอ้ย
โอ้ยเอียง
หัวหลุด
สองดอกสองดอก
เฮ้ยครับ
คุณนะครับ หัวหลุดโบกแม่งมาเจาะครับ
ขมดงเห็ดขมดง
คุณครับ
ขมดงแต่ไม่ขม
โอ้ย
เอาอาจจะเอาดอกอยู่หันละบ่
เอาน่ะ พี่พี่โอ
โอ้ยพี่น้อง้
ย
ไอ้ดินเห็นยัง
เป็นไง
นี่ยังนี่โอ
เห็ดเพิง้เข้ากำ
ยเขาเป็นแพะละ
บานๆนี่แข็งแข็งอยู่เด้ครับ
โอ้ย
นี่โอ้ยสุดยอดเลยครับคุณน้อง คุณน่ะ
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่นะครับเหมือนเนาะ
โอ้ย
ว้าย
หนึ่งสุกๆเด้อพี่น้อง เห็ดทุกชนิดแล้วต้องหนึ่งสุกๆครับ
โอ้ย
โอ้ย บางที่แหละเพิ่นบานเพิ่นบ่
ครับงามครับ
อันนี้เด้ คุณน่ะ แข็งเกเด้พี่น้อง
โอ้ยไอ้ดินมาโอ้ยบอกว่าเก่าที่สิเต็มตาแล้วโอ้ย
เต็มตาล่ะครับพี่น้องครับ
โอ้ยมาครับลุ้นกันครับ
ครับ โอ้ยเห็ดเผิงเขาดอกหนึ่งพี่น้องมางามแถวอุ้ย สวยงามเลยแกงแสบๆแสบพี่น้อง ดอกเดียวโอ้ย กำลังหนึ่งแสบๆด้วยพี่น้องซ้ำนี่ หนึ่งแสบพี่น้องครับ เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกแดงดอกเดียว
เก็บได้เลยไอ้สิท้ายไป
โอ้ย <laughs> ว่ามันสิเป็นตะเบื่ออยู่พี่น้องเห็ดปวกก็ได้ออกดอกเดียว โอ้ย ไม่กลัว
ทางกุ๊กใหม่ ทางกุ๊กใหม่
พี่น้อง นี่ สวยงามเลยครับ โอ้ยนี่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  พูดปุ่นดอกหนึง
ครับไอ้ดิ นครับ
อ๋อดอกนี้ให้ไง
โอ้
ไอ้ดินเห็นแล้วครับพี่น้อง
ยพี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ
โอ้ยงามงามเนาะ
พี่พี่เนาะ
โอ้ไอ้
พี่
เอ
ดิน
อ
พี่พี่
พอครับคุณ
โอ
โอ้ยมางาม้เลย
ยดอกตันๆครับ พวกนี้
ปาด
เอาเก็บเก็บไอ้ดินเก็บ
พี่ดอกนี้ให้ไงพี่น้อง
หามครับ
เบิ่งดอกนี้ครับพี่น้อง อาปูดอาเป็ดครับ ชมเอ่ยชมงามอลามแท้ ยังแข็งอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ พี่น้องเอ้ย แถมยังกระสิบเห็นล่ะครับเมื่อตื้อๆเหมือนบ่าวโตกับบ่าวบอยอยู่บนครับ แนมเบิ่งบ่คักกับบ่เห็นครับพี่น้องผม เนี่ยตื้อๆเลย โอ้ยพี่น้อง
โอ้เห็ดเห็ด เห็ดยังที่เขาดิน
เอ็ดตับงัวตับกล้วย
โอ้ยครับคุณล่ะ
เท่าไหร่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 
บางคนก็เอื้นเอ็ดเพิงเขากำครับนี่
เท่าไหร่
แต่ว่าเขากำคนละแบบกับเทพเพิ่น
คนละแบบครับ
คนละแบบ
น้ำอ้อยนะครับเนาะ
โอ้พอดีเลย
โอ้ยไอ้ดินมาพอมาขาใหญ่ใหญ่ครับล่ะพี่น้อง
อืม
ตับวัวตับควาย
แกงแสบคู่กันครับนี่
ใช่ครับดอกแค่ไหนครับไอ้ดิน
นะครับ
ดอกบ่คือกันเนาะ
อ่า
อืมดอกบ่คือกัน
โอ้ย
แกงแสบคู่กันครับ พี่น้องปองไป เฮ็ดเพิงสาดดอกนี่ <laughs> ดอกหน่อยกับดอกใหญ่ครับพุ่นน่ะ อุ้ยเนื้อแน่นๆพี่น้อง แกงแซ่บแกงหวานนะครับแบบนี้ครับ นี่ ผึ่งสาดครับพี่น้องเหลืองอุยหุยมาดอกงามแถวบางนี้ครับงามคัก เพิ่งเพิ่นพุ่นนะพี่น้องยังสวยๆเลยครับ เห็ดหยังขาวๆนี่นอกโอ้ยเห็ดไข่
วันเฮ็ดที่เบียร์พร้อม
น้อง เห็ดไข่เห็ดไข่โพ่นพุ่นน่ะ
อุ้ย โอ้ยมาดอกใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้ ย หอมกุน ว้าย
ของแท้อีบ่
ของแท้ของแท้ของแท้
ให้ยืมไปปนมึงเนี่ย
ปาดเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
บู๊ยครับ
เบิ่งเนี่ย เห็ดไข่โพ่น
โอ้ยคนเห็นแล้วว่าเป็นเฮ็ดที่เบียร์ดอกขาวๆเห็นหลายเติบ
โอ้ยมาหอมแท้ในรอบปีได้นี่ดอกหนึ่ง
อุ้ยงามครับคุณครับเอาบ่อยไปแล้ว
เบิ่งเนี่ย
เบาดินเบาตัวย่างไว้ผดไปน้อง ทางลาตั้งซัน
เห็ดไข่โพนเห็ดไข่โพน
วันจะของ วันจะของเถ่าบ่ซ่า
จาก
เป
โอ้ยครับไอ้ดินพอแล้วครับพี่น้องิ
ดพี่น้อง
วานไมโครโฟนเอาโหลด
โลกันนะดังอยู่ประจักษ์
มาดอกงามแท้
โลโล
ฮัลโหลเทศ ฮัลโหลเทศ อยู่ใส่ อ๋อพ่อกันอยู่อุ้มเลี้ยงแมวเด้อ เค <laughs> โอ้พี่ดอกนึง อุ้ยจูมครับพี่น้องจูมน้ำมันหมานแถวมือนี่เต็มกระตาแล้วครับพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย อุ้ย น่า เบิ่งแน่ดอกพวกมันน้อยๆเด้แม่ๆครับพุ่นน่ะ
อุ้ยดอกงามนะครับเนาะ
อืม พุ่นน่ะ
อุ้ยงามแฮง
สวยงามครับนี่แต่เห็ดเผิงมือนี่ครับ สารพัดเผิงครับเออเห็ดไข่กระไดดอกนึง ครับผมคุณกันดีครับอืมพี่น้องครับ <laughs> ลี่ยุดใบตองบางนี้สมดอกงามแท้แม่ๆครับ ปาด เผิงสาดได้พี่น้องมึงเนี้ย ว่าท่านแตกออกจากสปอเลยครับ พูดน่ะ สวยงามตามท้องเรื่องครับ พี่น้อง ดอกนึงครับ นะ งานการหาเห็ดของเสาร์วันที่เจ็ดกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของบ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโตครับอันนี้กระตาของบ่าวบอยครับ
ครับบ่เต็มตาอีกแล้วนั่นโอ้ยปานเพ่งๆอยู่
โอ้ ย นี่ของบ่าวดินครับ บ่าวโตครับ คุณน่ะเห็ดเผิงน้องยงขาใหญ่ๆครับพี่น้องผม
อันไอดินเพิ่นมาพ่อนั่น
ข้าเห็ดเพิ่นน้ำอ้อยบ่เพิ่นน่ะนะ
อันนี้เห็ดเผิงน้ำอ้อยครับนี่
สองดอก
สองดอกครับ นี่
อ้อยคักอ้อยแน่บ่ตัวนี้
อ้อยคักอ้อยแน่ด้วยนี่
อ้อยต้อย
แน่ครับพี่น้องของบ่าวดินก็เต็มกระตาครับบ่าวโตก็หลายพอได้แกงเลยล่ะครับ พูดล่ะดู ดอก
มันแม่นเห็ดกินได้บ่ตัว
เฮ็ดเพิ่งน้ำโยงนะครับ
เผิงน้องยุ่งครับ
มีเห็นซะบ่
เออ กินเมื่อไรกะวีมาทางนี้เด้อ
เหรอ
กติภากันกลับล่ะครับพี่น้องครับ ครับผมบ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโตกสิพากันกลับล่ะครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณแม่แม่ เอฟซี
ครับขอบคุณครับ
เด้ อครับ ขอบคุณแฮงเอื้อแห้งใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องบอนครับเงินนี่ลูกหลานก็ได้พ่ออยากพ่อกินเต็มตา
ขอบคุณครับ
เบิดสุกคนครับ
ครับพ่อได้ยาได้กินนะครับมื้อนี้
ข้าวเช้าก็ว่าท่านเออมันเด็กกระดัก
เอา
ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับหักแพงพ่อพี่น้องผมทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ